วันนี้ลุงดาบมาซื้อไก่คนละครึ่งไก่คนละครึ่ง
เติมเงินก่อน
เติมเงินก่อน ที่ใส่เติมเงินก่อนว่าสะ มีไก่นะคะตัวละเจ็ดสิบห้า ตัวนี้ไก่ไก่ยังนี่ไก่พันไข่
เกือบยกไปคืน
ไก่กี่บาท
ไก่
อ่า
สองตัวเครื่องในน้ำ ร้อยหกสิบ
ไก่แปดสิบ
ร้อยแปดสิบแล้วก็
ไก่เก้าสิบ
แล้วเก้าสิบบาท
ได้หรือยัง เอาเอาทำแม่เอาไก่เจ้าของค่ะแม่
คนละครึ่งคนละครึ่งคนละครึ่ง
เอาในใต้
บอกว่าจังไดล่ะ
เอาว่าคืออยู่ตลาดมะลิน
คนละครึ่งบ่
อืม วันนี้เราจะกินกุ้ง ซื้อไปเบิร์ดสุยาง วันนี้นะคะก็จะกินกุ้งเผา โดยใช้สิทธิ์ คนละครึ่งคนละครึ่ง เอาจากโลนึง
นี่ทุกร้านได้จริง ตลาดยังนี่เออ
ตลาดยัง อืม ตลาดยังคือเนี่ยคือ
ตลาดสันติสุขสองครับ
เออตลาดสันติสุข
ตลาดสันติสุขสองอยู่ แยกบ้านปลาดุกไอ้เนาะ
เนี่ย เป็นบัตรประดู
อยู่บ้านปลาดุก
ว่าตลาดเขายังบ่จักตลาด
อ้าวเพิ่งมาสองเทือสามเทือนี่นะตัวนี้มีเครื่องราคาเกือบทุกร้านเลยนี่
บักไล่เลยค่ะ
นี่เต็มเลยตรงเครื่องราคา
ผู้ใดผู้ใดมีแอปให้คนละครึ่งมาเลยค่ะเด้อ มาเด้อค่ะมีหลายร้านมีร้านมีทั้งร้านปลาร้านหมูร้านผักก็มีร้าน
หมูปลาไก่
อาหารทะลงทะเลมีเบิด
นี่เบิด อาหารทะเล
เขา จิตคนละได้จักเจ้าป่านั่น ฮัลโหลอีกคนเกิน
สูสีครับ
โลสองร้อยห้าสิบ เดี๋ยวเราจะได้กิโล
โลหนึ่ง
โลหนึ่งพอดี
โลหนึ่งเครื่องหนึ่งของสองร้อยห้าสิบเท่าไหร่
สแกนมันหมอ
สแกนครับ
สองร้อยห้าสิบ สแกนกับหลานนะ
ถึงเวลาจ่ายตังค์ นี่ทุกร้านเลยเครื่อง ห้าสิบห้าสิบ นี่หอดของหวานของหวานก็ห้าสิบห้าสิบ คนหลายแห้ง
โอเคไหมคะเข้าหรือยัง
พอแล้ว
ใช่ละกุ้งเอาหรอบอก
กุ้งเอายังพระท่านเอาอยู่
นั่งนั่งครับนั่ง
จ่ายเงินพระท่านเอากุ้ง
กุ้งตัวใหม่มันขึ้นใหญ่กว่าเก่าคนวะ
เงินซะพ่อนี่
กินสองคนเองมือใหม่จังหน้าใหม่
ครับผม
ตลาดสันติสุขนะคะมามาได้นะคะ เยอะแล้วค่ะมีบักไล่ห่านเขาที่เดินเดินดูประมาณ เกือบยี่สิบล้านเลย
เกือบทุกร้านอยู่ตลาดนี้
ร้านนะคะ
ไปไป
ไปไป หมูก็มีนะ
เด้อหมู
ไม่หมูก็มีคนละครึ่งปลานิลก็มีข้างหลัง
นี่ก็คนละเครื่อง นี่หอดหมูปิ้ง หมูปิ้งคนละเครื่อง เอามาสแกนสแกน
ใส่มันเบิดก่อนมาเนี่ยคนไทย
สแกนคนละเครื่อง
อ่าคนละครึ่ง
นี่ทุกร้านนี่อยู่นี่โอ้ก็ดีเถอะ คนหลายแห้ง คนมาตลาดเต็มเลย แต่ก่อนคนมาหลายแต่แต่มีคนละเครื่องคนหลายแห้ง
แต่ละเนาะแต่ก็ ราคาสี่นะ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดผ่านมาทางนี้นะคะอุบลราชธานีนะคะตลาดสันติสุขนะคะแถวบ้านประดุกพี่น้องใส่ซิดคนละเคืองเกือบ เกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์หมายหมายถึงในตลาดนะคะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอยู่นี่
ไม่ไม่ใช่หมายถึงร้านค้าที่เขามีสิทธิ์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ สิทธิ์คนละครึ่งประมาณครึ่งหนึ่งของตลาดนะคะ ผู้ใดผ่านมากอะมาใส่สิทธิ์คนละครึ่งได้นะคะ มีทุกร้านนะคะ มีร้านผักร้านหมูร้านปลาร้าน อ่า อาหารทะเลผักต่างๆมีเบิดนะคะ ผู้ใดมากอะ มาแวะนะคะ มาใส่ซิทธิ์เด้อพี่น้องเด้อ ใส่ซิทธิ์ของรัฐบาลคนไทยนะคะ คนละครึ่งนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องปูพาเพลินอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ